บนหนองแยงเนี่ย
โอ้ยกะ
นะ ผมอย่ามาอยู่เนี่ย
โอ้ต้องข้อต่อเขาเนี่ย
เออ เออ
เออ
อยู่สาธารณสุขตำบลหนองแยงเนี่ยจะประกาศเลย
อืม ยังไงอ่ะ
ประกาศ
โห
แม่บ้านตำบลหนองแยง
ปวดโถ
ตั้งแต่สิบแปดปีถึงห้าสิบปีตรวจภายในวันพุธทั้งหมดปด
โอ้ ปวดโถ โอ้
หาเรื่องบัตรกี่ก็ตอนตีวันพ่อมนะ เฮ้ยหมวน
จะตียายแล้วเดี๋ยวก็มีจังงอยแป๊กแป๊กเอา
โอ้มาจังไว้จังไว้อ่ะ
อืม
สิบแปดปีมาถึงน้องยังไปภายในเจ้าแกเตียว
เจ้า ปวดโทษอย่าอู้กับม่วนนะ
อ้างว่างๆไปสายน้อยมาเอาสปอร์ตไลท์นะ
เอา คุณหมอ เมียไม่ไม่หมดกัน
จาก มาไม่
หืม
อากินยังไงเบา
เอาอย่าง
อากินจี้ผ่านนะ
ว้ายตายแล้วพี่น้อง
จี้ปิ้นหมอ
เอา
อามันแดงไปเล่งสั่งนั่งไว้เอ็หนู
เจ้า
หมอตรวจภายในยังไม่เสร็จนะ
โอ้
วันพรุ่งนี้มาหาหมอด่วนแน่
โอ้คุณหมอคะปินแดะปินมาไปแล้วนะกะ
ยัง สิบแปดปีนี่ตรวจสักสามวัน
โหอย่างนั้นเนาะ
ถ้าสี่สิบปีป้ามายัง
ตรวจภายในเจ้า
นั่งเก้าอี้
โอ้ยอย่าอู้มาม่วนนะ
มือเสียนขึ้น
ข้อ
อาขา
ที่ไหนอ่ะ
ไฟจานเอ้ากลับมาได้ไม่เป็นไร
คุณหมอคะ
ยัง
คุณหมอยังแบบตีเหรอ
พอท่อสี่สิบนะโขนมันอุ๊บไปอย่าง
เอาคุณอู้ได้
มันปุ๊กชุกอย่างกูกมานี่นะ
แต่ว่าหมอ
เออถ้าสิบแปดถึงสามสิบห้าเนี่ยโขนมันเรียกเป็นทรงอยู่อย่าง
แต่ว่าคุณหมอ
เออ
เอา
ถ้าสี่สิบพอถ้ามันปุ๊กตัวโยนี่โกข้างฝ่ายนี่ ถ้าห้าสิบไปโป้โท
เป็นได้หมอ
พอยังฝอยขันหม้อ มันเดินมาโคนนี่แดงไม่รู้อย่างห้าช้างอ่ะ ตอนนี้เฉาเฉาเฉาไม่รู้ โหดแล้วนะมันก็ม่วนนะหมอไปมันเข้ามาหมอ
แต่ว่า เอาตายละตายละ
ก็ตู้ ไอ้นะ
ถ้ามันอยากเข้าอย่างน้ำกะ
เออผมมีบ้านทุกคนหรอกมาแล้ว
เอา อืม
หมออันหัวแก้วนะหมอหัวแก้วว่า
เออ
คนห้าสิบปีนะตัวภายในว่ะเรามีป้าผันนะคนนะป้าผัน
อืม ว่า
เดี๋ยวจะเข้าห้องตรวจทำความสะอาดเรียบร้อยนะ
อ่าฮะ
ป้าผันก็เข้าห้องน้ำกัน
จับ
ไปถึงช่วย
เอา
ช่วยก็ลำลำมาปอเอาแป้งเข้าผูก
โอ
พอ้เข้าไม่ให้มันหอมไหมล่ะ
เอา
แล้วก็อาเจียวป้าผันเข้าห้องตรวจ
อืม
มากองไปถึงนอนลงอ่ะ
เอาท่อ
หูซีดลงหมอไปสายสายจานเหรอ
เออ
โอ้โหยังไม่ทันได้ตรวจจะขึ้นลาเยอะเลย มันโขนมันเปี้ยแล้วแป้งไปพุกเหรอวะแล้วแป้งมาไปหูโขนนะกะ ปุ๊กโคโย มองว่ามันเป็นแฮวะ นี่ว่าญาติมันเป็นแป้ง
<laughs> มาแล้วคุณหมอคนมาละ
อันนี้เซียว
หาเซียวเหรอ
อาเจ้า
โอ้เซียวชื่อหยัง
สีนวล
สีนวลขอบคุณสีนวล
สี นวลชวนชื่นชื่นใจ ที่ได้เจอ
สีนวลอยู่บ้านไหน
ฉันคิด
อยู่บ้านไหน
ถึงเธอสีนวลงามจังเมื่อก่อนอยากได้เป็นแฟนในจู
อ่า
นะ ดู
ดูเนี่ย
น่ารักจริงเป็นผู้หญิงแต่ก้นแตบนมก็แปบนมหายไปไหน
เออ ค่ะ
สีนวลคนมีน้ำใจขอให้เธอโชคดีโชคดี
เออ ก็วันนั้นไปเมืองขอนก็ไปเอาแม่กาล่ะมาแล้วประเดี๋ยวนี้มาสีนวลไหมเนี่ยหมอ ฮะ
สีนวลมาเซียว
อ๋อ
มาเซียวกันเซียว สีนวล นวลมาหน้าเมียมาหาเลย ไอ้แกงพระกุมสู้ โอ้คนนั่งดาเป็นห้องหรอ
แต่ว่า
สีนวลเซียวอ่ะเพื่อนเพื่อนกันหรอ
เอออยู่บ้านอยู่บ้านไหนเมืองเลนก็มองว่า อยู่ไหน
เซียวอยู่ไหนก่อน
โอ้ ห้วยโจ
เออ
โอ้
เออมันอยู่ไม่โจน้อยนี่
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่จังปี
นวลจ๋า นวลจ๋า
เออจ๋าอีบะ
ดูไปด้วยกันเนาะ
สู้หายอ่ะสีนวลอ่ะ
เฮ้ยดูไปด้วยกันเนาะ
เด้อ เอ้ยอยู่นี่เจ้าชู้ดูนี่ไปไหนมีห้องน่ะ
ผมว่าไปด้วยกันไปเอาบ้านมันน่ะ
อ๋อ
เพื่อนด้วยกันไปกุดอย่างนั้นน้ำเหลือกะเขาคนสี่คนทำหรอ
อ๋อ แต่ว่าสารวัตรโอ้อันนี้บัดบัดบัดเจ้าชู้เนาะ
ผมนี่นะแม่ครับ ผมนี่เป็นแบบตุ๊เจ้านะครับ
เออ
อ่า
โอ้ตะกี้สูว่าอยู่สองภาษาไม่เป็นทุกเจ้า
อ๋อนี่เป็นพระ
อ๋อ
เป็นพระได้สองภาษาแล้วพระสถาเขามามาปล่อยวัด
อือฮึ
เป็นตู้เจ้าได้เก้าภาษา
อืม
สิกออกมาเอาเมีย
โอ้
นึกว่าจะสบาย
เป็นไงอ่ะ
ทุกขนาด
โอ้ ก็ป้าเราก็ยังม่วนกันนะ
เปิ้นม่วนกัน
อืม
เป็นตู้เจ้ารายได้ดีนะ
นี่อย่างอ่ะ
โอ้ขอนิมนต์ไปล่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อนี่มนไป
คนนิมนต์ไปล่ะ
อืม
เดี๋ยวผมจะขอฝากเพลงนี้
เออฮะ
ให้กับพระสงฆ์
ดู
ตนใด ถ้าคิดจะสิ
เจ้า
ผมขอราธนานิมนต์ฟังนี่กันเด้อ
เออฮะ
นานกินแหนง
เออมันยังใหญ่
เริ่มมาเพลงนี้ก่อนเออ